ซันนิโกร่างกาลาและก็ซานิกอน เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันคือภาพสะท้อนจากการทำลายปะการังในปัจจุบันนี้นะครับ ปกติแล้วในเกม Pokémon นะครับซันนิโกจะเป็น Pokémon ปะการังที่ปรากฏตัวครั้งแรกในภูมิภาคโจโตะหรือ Gen สอง นั่นเอง ซึ่งมันเป็น Pokémon ที่เต็มไปด้วยสีสันที่สดใสนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปเข้าสู่ช่วงภูมิภาคของกาล่านะครับซันนิโกเนี่ยเขาก็มีฟอร์มใหม่นะครับ ก็คือเจ้าซันนิโกร่างกาล่านั่นเองนะครับ ซึ่งมันมีรูปลักษณ์ที่น่ากลัวและก็แปลกตากว่าเดิม ซึ่งเบื้องหลังของตัวมันเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าเศร้า และก็สะท้อนถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เรากำลังเผชิญอยู่ในโลกนี้ ซึ่งจากเจ้าซันนิโกที่มีสีสันที่สดใส เมื่อมันเจอกับปัญหาการทำลายธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม มันก็จะกลายร่างเป็นซันนิโกร่างกาล่าที่ดูเหมือนปะการังที่ได้ตายไปแล้ว จากปัญหาที่เกิดจากมนุษย์และก็สิ่งแวดล้อมนั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบกับโลกของเรา เจ้าซันนิโกปกติก็คือปะการังที่สีสันสวยงาม และมีบทบาทสำคัญในการสร้างระบบนิเวศทางทะเล แต่ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ปัญหาจากการทำลายสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศได้ทำให้ปะการังจำนวนมากเริ่มตายแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาว ซึ่งกระบวนการนี้นะครับเรียกว่า bleaching หรือการฟอกขาวของปะการังนั่นเอง ซึ่งเกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิของน้ำทะเลสูงเกินไป และทำให้ปะการังขับสารสาหร่ายออกจากเนื้อเยื่อของมัน ส่งผลให้มันสูญเสียสีและกลายเป็นสีขาวในที่สุด หลายคนคงจะสงสัยว่าทำไม Pokémon เนี่ยถึงต้องเป็นซันนิโกร่างกาล่าใช่ไหมครับ เพราะว่าประเทศอังกฤษเป็นต้นแบบของภูมิภาคกาล่านั่นเอง ซึ่งอังกฤษคือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติอุตสาหกรรม และสิ่งนี้นะครับทำให้ปะการังในทะเลของอังกฤษได้รับผลกระทบก่อนประเทศอื่นๆ ซึ่งทำให้ซันนิโกร่างกาล่ากลายเป็น Pokémon ที่สะท้อนถึงความเสียหายจากภาวะโลกร้อนที่เรากำลังเผชิญอยู่ อุณหภูมิที่สูงขึ้นจากการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้น้ำทะเลเป็นกรดมากขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ปะการังตายและเปลี่ยนสีเป็นสีขาว รวมถึงกิจกรรมที่ทำลายธรรมชาติจากมนุษย์ เช่น การใช้ระเบิดจับปลา หรือการทิ้งขยะในทะเล ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ปะการังเสียหายได้เช่นกัน เมื่อเราเห็นซันนิโกร่างกาล่าหรือเจ้าซานิกอนที่เป็นร่างวิวัฒนาการของมันในเกมนะครับ มันไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดที่ดูน่ากลัวนะครับ แต่ก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าเราจะต้องใส่ใจแล้วก็ปกป้องโลกของเราให้ดีขึ้น แม้ว่าในเกมเราจะต้องจับ Pokémon ให้ได้มากที่สุด แต่ในโลกของความเป็นจริง เพื่อนๆคงไม่อยากให้มีปะการังฟอกขาวเยอะๆในโลกใบนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราต้องมีความรับผิดชอบในการรักษาทะเล แล้วก็ปะการังให้ยังคงมีชีวิตอยู่ไปนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่เห็นปะการังกลายเป็นสีขาว และตายไปเหมือนซานิกอนนะครับ